น้ำมันอัปเดต แจ้งข่าวปรับราคาน้ำมัน พรุ่งนี้ในวันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 ราคาน้ำมันมีการขยับเปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วนะครับ แต่จะไปในทิศทางใด ไปติดตามกันเลยครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้วันพุธที่ 3 มิถุนายน 2563 โดยราคาน้ำมันจะปรับเพิ่มขึ้นมาทุกชนิด ในกลุ่มน้ำมันดีเซล และกลุ่มแก๊สโซฮอล์จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ 60 สตางค์ ส่วนน้ำมัน E85 จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ 40 สตางค์ เราไปดูราคาน้ำมันในแต่ละชนิดสำหรับวันพรุ่งนี้ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มที่ High Premium Diesel S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 24 บาท 86 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ High Diesel S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 69 สตางค์ เพิ่มขึ้นมาลิตรละ 60 สตางค์ High Diesel S B10 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 69 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ High Diesel B20S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 44 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ E85 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 24 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 40 สตางค์ E20S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 4 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 28 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์เช่นกัน และแก๊สโซฮอล์95 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 55 สตางค์ เพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์ โดยราคาน้ำมันดังกล่าวนะครับ เป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งยังไม่รวมกับภาษีบำรุงท้องที่นะครับ และถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะเติมน้ำมันในราคาที่ถูกนะครับ ก็ต้องรีบเติมตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าราคาดังกล่าวนะครับ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 5 นาฬิกาหรือตี 5 เป็นต้นไปนะครับ และถ้าหากว่าต้องการจะใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากช่องของเรานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ และเรายังมีข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจสามารถกด Subscribe ช่องของเรากันได้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ